Merry fucking Christmas everybody ใครไม่รู้มันแปลว่าอะไร สุขสันต์วันเกิดนะทุกคน <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Krampus of Kirkwall เกมนี้ก็เป็นผู้สร้างเดียวกันกับเกมที่มีชื่อว่า I Curse Santa Claus ใช่ไหมที่เล่นไปให้ดูก่อนหน้านี้ ที่แม่งมีเวลาการเล่นเพียงแค่4 นาที โดยรายละเอียดของเกมนี้ผู้สร้างเขาได้เขียนไว้ว่า กูรู้สึกไม่ชอบเกมเก่า อันนั้นเลย กูเลยจึงสร้างเกมใหม่ขึ้นมา มันก็ไม่ได้ดีมากนักหรอก แต่มันก็ดีกว่าไอ้เกมนั้นก็คือ I Curse Santa Claus ก็เขาก็บอกอีกว่าเกมนี้ก็คือ I Curse Santa Claus Version Remake ก็จะมาดูกันว่ามันเกี่ยวกับยังไงกันแน่ แต่ที่เห็นภาพเหมือนเดิม สไตล์การเล่นไม่รู้จะเหมือนเดิมไหม แต่ที่รู้อันเก่าแม่งโคตรสั้น สั้นเหมือนหำเลยเฮีย โอเค ตอนนี้ก่อนจะไปดูทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของกูด้วย เข้าใจเพื่อเป็นกำลังใจและการซื้อเกมผีแปลกๆ ใหม่ๆ เข้ามาเล่นให้พวกน้องๆดูกัน เข้าใจนะ ทุกอย่างต้องเดินด้วยเงิน โอเค กดปุ่ม Enter เพื่อ Start ว้าว ช่วงนี้เกมผีคริสต์มาสก็จะเยอะหน่อย เพราะว่าแม่งคือเดือนของ ใบกัญชา ไอ้ที่นี่เหมือนใบกัญชาเลย ขายแล้ว ฉันรู้สึกดีนะที่คุณ เจอต้นไม้อย่างนี้ ขับกลับบ้านให้ยังปลอดภัยล่ะ อากาศแบบนี้นี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็ เปิด ทีวีต่อไป นี่มึงดูโทรทัศน์อยู่ ใช่ไหม อะไรอ่ะ คนตกแต่งต้นคริสต์มาสแต่เป็นภาพขาวดำ เอ๊ะ ไอตัวในรูปนี่คุ้นๆเหมือนเคยเห็นใน อ๋อ ในหนัง Five Nights at Freddy เอ้ย ไม่ใช่ในหนัง Five Nights at Freddy ไอที่นิโคลัสเคจแสดงอ่ะ มันชื่ออะไรสักอย่างอุ้ยเฮียภาพ เปลี่ยนไปเยอะเลย WASD move Shift เพื่อวิ่งอาจารย์ตรงนี้ไม่เขียนเขาว่าโฮโฮโฮ ตรงนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสตกแต่งบ้าน ตามสไตล์ ต้อนรับวัน เฮียเตียงนอนอะไรนี่โคตรดี ตรงนี้มีบัลเล่แล้วก็เพลงเปิดอยู่ ก็คือดูโทรทัศน์อยู่ อันนี้คือ กด E เพื่อเปิดกล่อง อันนี้คืออะไร Christmas Bubble มีอยู่ 25 อัน อยากได้สี มีให้เลือกสีด้วย ขอสีแดง แล้วก็เอาไว้ติด โอเค กด E ค้าง อ๋อ แหมไอเกมคริสต์มาสนี่มันก็เกี่ยวกับคริสต์มาสจ้ะ กดตัว Q มีโทรศัพท์เข้า สิ่งที่ต้องทำ หา bubble ให้ครบ3อัน ตอนนี้หาแล้ว1เนี่ย มันก็ต้องอยู่ในนี้ดิ ไม่ใช่หรอวะ อันนี้ เนี่ย อันนี้คือเราต้องเลือกสีปะ หรือว่าคือมึงล็อกแบบเดิม โอเค โอเค มีกล่องข้างๆอีก ก็หวังว่าจะยังไม่มีใครมายุ่มย่ามกับเราในตอนนี้ ขอตกแต่งบ้านให้สวยงามก่อนนะจ๊ะน้องชาย น้องชาย โอเค สิ่งที่ต้องทำ ให้วาง tinsel ไหนวะเนี่ย เจอแล้ว มันเป็นไอ้ขุยๆอ่ะ รู้จักใช่ไหมที่มือประเทศเราก็วางเยอะเหมือนกันอันนี้ เอาเป็นสีทองแล้วกัน มันจะได้แบบแม่ดูขัดๆกันหน่อย spacebar เอ๊ะ กูเลือกสีทอง อ่ะแล้วมันตกได้ยังไง โอ้ มึงก็ทำแรงเกิน เพื่อน แล้วทำไมมุมกล้องมันถึงได้ ค่อนข้างหันแบบออโต้ อ๋อ มาทิ้งขยะ โอเค เป็นเสียงทิ้งขยะ อันนี้คืออะไร Christmas card โอเค มันเป็นช่วงการทำงานในวันคริสต์มาสใช่ไหม ในกระดาษอันนั้น ก็ตอนนี้ก็อาจจะได้งานใหม่แล้วสำหรับตัวเอกเรา ตรงอื่นนี่เหมือนจะไปไม่ได้ โห มุมกล้องเกมนี้แม่ง ค่อนข้างแปลกว่ะ ฮะ คำเตือน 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 เคิร์กวอลผู้พักอาศัยอยู่ที่เคิร์กวอลกรุณาทำตามคำสั่งนี้ ปิดประตูและหน้าต่างให้แน่น แล้วก็อย่าออกจากบ้านในช่วงเวลานี้ ก็คือคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ คืนนี้ ฉันจะเจอซันตาคลอสให้ได้ คริสต์มาสนี้ ฉันต้องการพิสูจน์ว่าซันตาคลอสนั้นมีอยู่จริง อ๋อ เหมือนเดิมเลย เนาะอยากรู้อยากเห็น อุ๊ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมีใครโผล่มาดูด้วย อุ๊ยแหลกแหลก ขออนุญาตนะ เมื่อกี้มีใครโผล่มาดูเราด้วย โอ้ my god โอ้กระตุกขออนุญาตนะทุกคน ต้นคริสต์มาสข้างนอก แล้วเราควรจะไปที่ เฮีย ต้นคริสต์มาสล้ม ทำไมอ่ะ แม่งล้มหมดเลย มึงเป็นอะไรอ่ะ ว้าย ฮะ คลิกเพื่อแก้มัด แล้ว อ๋อเราต้องเอาเมาส์มาแก้เองเชี่ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ โอเคได้แล้ว ไอ้เหี้ย ทำไมซันตาคลอสมันหน้าตาแปลกๆวะ สิ่งที่ต้องทำหาดาว แล้วเมื่อกี้คือเหี้ยอะไรอดีตหรือว่าฝันร้ายหรือว่า อะไรยังไง อันนี้คือ คริสต์มาส green nail ที่ทาเล็บสีเขียว นี่สรุปเราเป็นผู้หญิงใช่ไหม โอเค วางกลับไปแล้วกัน หา ดาว ต่อ ดาวอะไรเหรอ ดาวขำมิน เอ๊ะ นี่ก็เป็นตุ๊กตาเอลฟ์ และดาวที่มันควรจะอยู่เนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหน เราต้องสั่งปะแบบ ทางออนไลน์ อะไรก็ว่าไป ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่ง บังคับโดนจัด เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยมีแมงมุมด้วย ดาวของฉันเอ Warning Warning คำเตือนคำเตือน โปรดทำตาม ต่อจากนี้ตั้งแต่1ธันวาคมถึง25ห้ามออกไปไหน หากพบเจอใครแต่งตัวเหมือนซันตาคลอสแล้วก็ โปรดระวังตัว เพราะว่า มีข่าวการฆาตกรรมเกิดขึ้น ทีนี้ได้โปรดทุกท่านกรุณาอยู่บ้าน และอย่าออกไปไหน Oh fuck. Fuck you. Fuck you, man. Fuck you. Oh my god. เมื่อกี้คือมีคนอยู่ข้างนอกไง 3 1 2 3 4 1 2 2 3 4อันนี้ไม่ใช่1 2 3 4ไม่ใช่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 What the fuck 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ได้แล้ว Oh my god. ตอนนี้ บ้านเราก็กลับมาสว่างอีกครั้ง มีของฮาโลวีนด้วย เฮ้ย มีเสียงคนโดนยิง คือเหี้ยอะไร เฮ้ย ถ่ายต้นคริสต์มาส เฮ้ย เฮ้ย ให้มั่นใจว่าคุณปิดประตูทุกบานแบบแน่นหนา Krampus of Kirkwall เกมสร้างโดยแจ็คโรบินสัน ลูน่าเอฟเฟกขอบคุณสำหรับการเล่นเกมของเรา และจะมีเกมใหม่ๆมาเร็วๆนี้ ไม่ต้องทำแล้วไอ้สัตว์ เกมแก้มือสำหรับไอคอสซันตาคลอสเอาเป็นว่าไม่พูดอะไรละกัน เอาเป็นว่าถ้าเป็นเกมเกี่ยวกับคริสต์มาสของ Luna Effect อีกกูไม่เล่น <laughs> ไม่ได้น่ากลัวนะ แต่เอาไปคิดเอาเอง ยังไงก็ตามสุขสันต์วันคริสต์มาสครับทุกคน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องหมาหมกดงด้วยนะ น้องๆ เพื่อมีเกมใหม่ๆ เข้ามาอนาคตและเจอกันกับเกมหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายซานต้ามาแล้วจ้า
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.